โอเคอ่ะพี่ได้อัปเดตหัวใจนิดนึงความรักเป็นไงคะตอนนี้
ความรักอะครับแล้วก็โอเคครับก็เรื่อยๆครับก็ดูแลให้กำลังใจซึ่งกันและกันไป
ยังมีเวลาให้กันได้เยอะเหมือนเดิมไหมคะแดนหรือว่าไม่มีเวลาเหมือนเดิม
ก็ ไม่ค่อยครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเราก็มีเรื่องคอนเสิร์ตนี้ครับมีถ่ายละครมีเตรียมแบบโปรเจกต์ทั้งของปลายปีแล้วของปีหน้าด้วยนะครับ
น้องเข้าใจไหมครับ
ครับ
ห่างกันไหมคะเรียกว่าห่างไหมพี่
ก็ ห่างไหมอะครับคือมันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่เราคุยกันคบกันแล้วฮะก็ต่างคนก็โตขึ้นนะครับเราก็คิดอยู่ว่าแค่ ทุกๆวันนี้เราก็ทำงานเพื่ออนาคตไปเรื่อยๆอะครับ
น้องเขามีงอนอะไรไหม
เรา
อะไรนะฮะ
มีงอนอะไรไหมครับ
ไม่นะครับไม่มีงอนเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรครับเพราะน้องๆก็ทำงานแบบเยอะเหมือนกันนะครับ
ยังบอกรัก ยังบอกรักกันทุกวันเหมือนเดิมไหมคะ
มีให้
อ๋อครับ
มีให้กำลังใจกันบ้างไหมคะเพราะช่วงนี้ที่ทำงานค่อนข้างเยอะ
ก็ให้กำลังใจครับก็ให้กำลังใจ ก็ครับตลอดนะครับ
พี่ได้มีหลายคนคิดว่าไม่น่าจะคบกันนานขนาดนี้พี่รู้สึกไงกับคำนี้บ้าง นานเกินกว่าที่คนจะคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ อันนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรอะครับคือเราก็ไม่ได้มองอนาคตไกลขนาดนั้นเราก็ในณวันนั้นที่คุยกันก็แค่ ทำในทุกๆวันให้ดีที่สุดอะครับแล้วมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เราโตมากที่จะมองในเรื่องของ อนาคต มากๆมากกว่าการแบบ ไปเที่ยวหรือว่าใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามีแผนไว้แล้วว่า
อืม
คิดเรื่องแต่งไหมคะพี่
กี่ปีจะแต่งอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องแต่งงานไม่ได้มี plan เลยครับ
อ่า
มันคือผมไม่ได้ คือพอเรื่องชีวิตคู่เนี่ยผมไม่ได้ผมจะเป็นคนไม่ค่อยได้ plan อะไรเท่าไหร่ครับเพราะว่า คือผมจะ plan เรื่องชีวิตของตัวเองมากกว่าก่อนเพราะว่าเมื่อชีวิตมันไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคำตอบของเราหรือมันมีเส้นทางของเราต่อ step ต่อไปเองว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตนะครับเช่นจะแต่งงานไหมหรือว่าจะทำอะไรเงี้ยครับ
จริงๆน้องยังเด็กเกินไปสำหรับเรื่องแต่งงานไหมคะ
ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่า น้องก็จริงๆก็ไม่เด็กแล้วนะไม่เด็กแล้วครับ
แต่งงานได้แล้วเนาะ
แต่งงานได้แล้ว ครับ
ช่วงนี้พี่ยังอยู่ในช่วงต่อร่างสร้างตัวอะไรอย่างงี้หรือเปล่าสำหรับตัวพี่แดนเอง
ใช่ครับ
อืม
คือเราต้องการให้อนาคต มันนิ่งกว่านี้ครับนิ่งกว่านี้หมายถึงว่า เราไม่ต้อง กับต้องวิ่งไปทำงานเองในทุกๆชิ้นนะครับมันไม่มันเหนื่อยอะครับมันไม่ไหวอะครับ
เหมือนรอเป็นผู้บริหารก่อนประมาณนั้น
ใช่ครับ
เหมือนช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างแบบเร่ง make money กันทั้งคู่เลย
เขามีธุรกิจด้วย
ของ ของเราก็มีธุรกิจ
เราได้ช่วยอะไรตรงนี้บ้างไหมคะ
ครับ ธุรกิจน้องอะครับก็มีเข้าไปแบบช่วยนิดหน่อยอะครับถ้าเกิดแบบน้องบอกมาให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเรามีจะทำ
มีบอกให้ช่วยอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็มุมแบบ การ PR บ้างการโปรโมทหรือว่าอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับงานครีเอทีฟอะไรเงี้ยครับก็ ส่งทีมไปช่วยได้ก็ช่วยอย่างเงี้ยครับถ่ายนู่นถ่ายนี่อย่างเงี้ยครับ
เราทดลองใช้ได้ไหมคะอันนี้ของเรากินได้ไหมใช้ได้ไหม ของผู้หญิงปะ
ผมอะครับ ผู้ชายก็กินได้ครับแต่ว่าผมจะต้องใช้ความรับผิดชอบในการ
อ่า
แบบรับประทานหน่อยครับคือมันต้องเป็นแบบ
อ่า
ทุกวันอะไรเงี้ย
จะมีการเป็นพรีเซนเตอร์ให้น้องเลยไหมคะธุรกิจ
บางทีก็ลืมบ้าง ดูผิวผมก่อนแล้วกันครับถ้ามันมาแบบเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจัดให้เลยฮะ
เออ
แล้วเรามีจะทำอะไรไหมคะของเราเองธุรกิจของเราเอง นอกจากหนังอะไร
ผมก็คงเป็นธุรกิจบันเทิงนี่แหละฮะ หนังละคร อะไรที่มันเป็นธุรกิจบันเทิงอะครับ รายการหนังสืออะไรเงี้ยครับ
อย่างพี่แดนตอนนี้เองเป็นอิสระด้วยจะมีใครมาดึงไปเซ็นอะไรบ้างไหมคะ
ไม่สีไม่ลุง
คือ ก็มีพูดคุย
ไม่ที่แดงถืออะ
กับหลายที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าคือคุยแล้ว
ไม่
เขาก็รู้เขาก็ผมก็บอกชัดเจนนะครับว่า คือตอนนี้ผมไม่ต้องการที่จะ
ถูกไหม
ใช่ผมไม่ต้องการที่จะแบบอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนทำงาน ผมต้องบอกตรงผม ไม่ได้อะไรอะครับแต่ว่ามันมีการแบบปฏิเสธงานเกิดขึ้นเยอะมากอะครับ
อืม
สำหรับตัวผมเองซึ่งผมก็จะเกรงใจหลายๆท่านหรือว่าทีมงานหลายๆคนที่ ผมไม่ได้ไปทำงานให้เขาหรือไม่ได้คิดงานต่อเนื่องให้เขาอะไรเงี้ยครับผมจะทำแค่เฉพาะงานที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผม มีความสุขที่จะทำอะไรเงี้ย
มีอะไรบ้างที่ปฏิเสธไปคะที่ไม่ชอบ
คือ
ขายเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือเยอะไม่ครับคือ ทุกงานนะครับทั้งแบบ เล่นหนังเล่นละคร อีเวนต์นี่ผมแทบไม่ได้รับเลยฮะแล้วก็ คืออย่างที่ผ่านมาผมไม่รับงานแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ คือหลายอย่างครับพิธีกรอะไรเงี้ย
เสียดายเงินไหมคะพี่อาจจะแบบหลายล้านอยู่ที่แบบปฏิเสธไป
เออ แทนที่จะ
มัน คือผมว่าไอ้งานที่ผมทำตอนนี้อยู่อะครับปัจจุบันที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันเพียงพอครับเพียงพอที่จะใช้ชีวิตอยู่แล้วผมไม่ต้องการที่จะแบบร่ำรวยมหาศาลอะไรเงี้ยครับแค่แบบ คุณพ่อคุณแม่ แบบพี่ชายอะไรเงี้ยอยู่กันได้สบายก็โอเค
คือตอนนี้แดนทำอะไรอยู่บ้างอะครับงานที่ตัวเองส่วนตัวที่ตัวเองทำ
ตอนนี้อะครับ
ครับผม
คือถ้าเบื้องหน้าก็เล่นเล่นหนังเล่นละครร้องเพลงแบบเพลงประกอบหนังประกอบละครที่ตัวเองทำมาแล้วก็ ถ้าเบื้องหลังก็ ทำหนังครับทำหนังทำละครผลิตละคร
คือตอนนี้มีโปรเจกต์หนังกำลังทำอยู่อย่างนั้นใช่ไหมแดน
เพิ่งถ่ายเพิ่งปิดไปเรื่องหนึ่งครับ
อืม
แล้วปีนี้ก็จะถึงปีหน้าเหลืออีก3เรื่องเหลืออีก3เรื่องอะครับ
อืมอย่าง
พี่ได้ปฏิเสธไปเป็น10 ล้านไหมพี่ที่แบบ cancel ไป
โอ้โหผม ไม่กล้าบอกตัวเงินครับเดี๋ยวมันจะดูแบบโหทำแบบมาคุยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแค่บอกแล้วกันว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่ซึ่ง
เออ
ก็เกรงใจแบบหลายๆท่านก็ฝากบอกตรงนี้เลยครับว่าจริงๆแบบไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรเลยครับแต่ว่า
แค่ไม่ชอบงานนั้นไม่ถนัด
คือบางงานผมไม่ถนัดแล้วมัน ก็จะไปเกรงใจเขาถ้าผมทำได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ย
อันนี้กลัวคนจะมองว่าเราเรื่องเยอะเลือกงานเลยพี่
อืม
นี่ก็สิ่งที่ผมกลัวครับนี่
อ่า
อืม
ก็เลยอยากจะบอกตอนนี้นั่นเองว่าเฮ้ยเราไม่เลยเรายินดีมากๆแต่ว่าคือผม แค่อยากจะทำในทุกๆงานให้แบบให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยงานไหนที่ผมรู้สึกผมไม่ถนัดจริงๆอย่างเงี้ยสมมติแบบบางงานเป็นอีเวนต์เราให้ผมบินขึ้นไปติดสลิงเงี้ยคือผมไม่ถนัดจริงอย่างเงี้ยผมก็แบบขอโทษเขาจริงๆอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็กังวลว่าเราคิดว่าเราเรื่องเยอะเหมือนกันเนาะ
พี่แดน
ผมก็ คือผมจริงๆผมด้วยหน้าตาผมมันแบบพร้อมที่จะโดนคำครหาอยู่แล้วไงฮะตอนนั้นผมก็แค่อยากจะแค่เคลียร์ให้ฟังนั่นเองอะไรเงี้ย
อืม พี่แดนจริงมีคนคิดแบบนั้นบ้างหรือยังคะมีคนแบบมาบอกเราไหม
ผมไม่ทราบครับ ผมไม่ทราบแต่ว่า พอ พอเราปฏิเสธงานบ่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็กลัวเหมือนกันกลัวแบบลูกค้าหรือว่าเอเจนซี่หรือใครก็ตามจะมองว่าเฮ้ยเราแบบเราหยิ่งนะอะไรเงี้ยจริงๆเราก็คือไม่ใช่จริงๆคืองานตอนนี้เราทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังถูกปะครับคืองานเบื้องหลังเนี่ยถ้าใครเคยทำจะรู้ว่ามันแทบไม่มีเวลานอนเลยฮะทั้งประชุมเข้าห้องตัด ทุกสิ่งทุกอย่างอะครับ
กลัวหลังจากนี้คนจะไม่จ้างไหมพี่เพราะรู้ว่าเรา
แต่นะตอนนี้
cancel บ่อย
ผมไม่ซีเรียสเรื่องนี้อยู่แล้วครับผมไม่ซีเรียสเรื่องนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆในอนาคตผมก็คงอยู่เบื้องหลังแล้วครับ คือ
แต่นะ
งานเบื้องหน้าก็แค่ แบบในบางงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเอานี้ผมทำได้ผมพอมีเวลาให้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ๆเรียกว่าติดนะ
ไม่หรอกฮะผมว่า <laughs> ไม่รู้นะครับผม เอาคือไม่อยากแบบคือไม่อยากวิ่งแบบเรื่องนี้ให้คิวถึงเที่ยงแล้วก็
อืม
ต้องไปเรื่องนี้ต่อหรือว่าต้องออกไปรับงานนอกแล้วก็ขอเขากลับเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือไม่อยากเป็นแบบนั้นคือเราทำเบื้องหลังเองเรารู้ไงครับว่าการที่คิวมันไม่นิ่งอย่างเงี้ยครับมันมีผลกระทบต่อแบบกับคนส่วนใหญ่เยอะมากอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า
เงินซื้อไม่ได้แล้วพี่
ในบางครั้งก็ได้เหมือนกัน
ก่อนหน้านี้พี่
ปีนี้มีพรีเซนเตอร์งานพรีเซนเตอร์ติดต่อมาบ้างไหมแดง
มีครับ
กี่ตัวครับ
ก่อน
มาม่าไหม
ก่อนหน้านี้พี่แดนบอกว่าจะวางมือจากเบื้องหน้าแบบเราไปรับเบื้องหลังเต็มตัวเลยอย่างเงี้ยคือมี
ก็ครับ ครับ
ตอนนี้
plan ไว้ว่า จะกี่ปีอะไรเงี้ยพี่
จะผันไปหรือยัง
ก็ ผมว่าก็คงไม่นานมากครับแบบ3 ถึง 5 ปี ประมาณนี้อะฮะ
ช่วงนี้อยู่ในช่วงแบบ balance อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ผมว่าคงไม่ถอยแบบไปเบื้องหลัง100%นะฮะก็ คงแบบถ้าเกิดว่ามีสมมติมีละครเรื่องไหนที่แบบติดต่อมาหรือว่าภาพยนตร์เรื่องไหนติดต่อมาแล้วเรารู้สึกว่าที่เราทำแล้วเรา
เอาตัวรู้หน่อยหัวรู้หน่อยหัวติดด้วย
คิดว่าทำให้เขาได้แบบ น่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยกับความสามารถของเราที่แบบพอได้อยู่กับชิ้นงานนั้นอ่ะผมก็จะรับอะนะครับ
อืม
โอเคนะ
อืม
<laughs> โอ้ยไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับ